ว้าวสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะ บอกเลยว่าวันนี้คุณไม่ได้เป็นคนเลือกไพ่นะคะ แต่ไพ่ จะเป็นคนเลือกคุณนะคะ วันนี้ไพ่จะเลือกคุณเลือกยังไงเลือกที่จะไปเด้งหน้าฟีดของคุณ เพราะว่านี่จะเป็นพลังงานและเป็นดวงของคุณนะ มาดูกันพลังงานของไพ่อยากบอกสิ่งใดกับคุณเรื่องราวสิ่งใดกับคุณบ้าง ภายใน สิบห้า วันนี้นับจากวันที่คุณเห็นคลิปนี้ นะคะก่อนรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆไปสำหรับใครยังไม่กดติดตามพี่หมอน้ำหวานกดติดตามไว้ได้เลยนะจ๊ะที่รักจ๋าเราจะได้เจอกันในคลิปถัดไปนะโอเคไหมถ้าโอเคแล้วพร้อมกันมาตั้งจิตอธิษฐานขอเปิดดวงเปิดโชคชะตากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพองค์พระลักษณ์ประจำตัว ทุกท่านที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้พี่หมอขออนุญาตเปิดดวงและโชคชะตาสำหรับทุกท่านเปิดไพ่ห้าใบให้คำทำนายนี้ออกมาแม่นยำและให้สิ่งที่จะเปิดขึ้นนี้เกิดขึ้นกับทุกท่านภายใน สิบห้า วันนี้นับจากวันที่เห็นคลิปนี้ อ่ะตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกันแล้วพี่หมอจะหลับตาเลือกไพ่นะคะ มาดูกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคได้ไพ่ห้าใบแล้วมาดูกัน หลังจากเห็นคลิปนี้ภายใน สิบห้า วันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ใบแรก เงิน ภายใน สิบห้า วันนี้คุณจะได้เงิน มีโชค มีดวง รอคอยเงินอยู่จะสำเร็จ เงินมาจากไหน เสี่ยงโชค เสี่ยงดวงบ้านเลขที่บ้านที่อยู่อาศัย เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดี ให้โชค ลงทุนทำธุรกิจสิ่งใดสำเร็จคุณหาเงินคุณอยากทำสิ่งใดเพื่อครอบครัวเพื่อคนที่คุณรักคุณจะได้ทำบางคนวางแผนเรื่องการปลูกบ้านสร้างบ้านรีโนเวทบ้านสำเร็จจะได้ทำไพ่สิบเหรียญจะมีเงินเข้ามาภายในสิบห้าวันนี้ได้เงินก้อนด้วยนะ หลักแสน ถ้าหลักหมื่นก็หลักหมื่นไปปลายหลักแสนก็หลักแสนไปปลายหรือบางคนอาจจะได้หยิบจับหลักล้านอยู่ที่พื้นฐานดวงของแต่ละคนนะคะโอเคมาดูใบถัดไป High Priestess แต่ความรักอาจจะต้องระวังหน่อยใจเย็นหน่อยความรักช่วงนี้ ความคิดเห็นไม่ตรงกันบ่อย คุยอะไรกันไม่ค่อยได้ทะเลาะกันบ่อยมีปัญหากันบ่อยต้องระวังเรื่องอารมณ์ความรักเนี่ยถือว่ารักกันเป็นคู่กันช่วยเหลือเกื้อหนุนกันแต่ความคิดเห็นไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นความใจเย็นนะไพ่ขาวดำเนี่ยหมายถึงอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงความรักต้องใจเย็นต้องค่อยเป็นค่อยไปอย่าไปตามอารมณ์ถ้าไปตามอารมณ์ความผลเสีย สิ่งที่จะตามมาคือไม่ดีอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นหักห้ามใจอย่าใจร้อนอะไรที่ไม่เข้าหูกับแฟนกับคนรักให้ใจเย็นนะให้นิ่งไว้ให้เฉยไว้อย่าสวนอย่าโต้ตอบเพราะบางทีการโต้ตอบหรือสวนกลับในทันทีเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ไพ่ใบนี้บอกนะอยู่ที่อารมณ์ นะแปรปรวนง่ายหงุดหงิดง่ายเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้นระวังเรื่องความรักนะและไพ่ใบนี้หมายความว่าคนที่มีแฟนมีครอบครัวแล้วช่วงนี้มีเสน่ห์มากๆอ๋อนะก็ต้องเขาเรียกอะไรควบคุมจิตใจกันแล้วกันเราเป็นคนที่มีเสน่ห์มีคนจับตามองมีคนชอบแล้วเราต้องควบคุมจิตใจอยู่บนพื้นฐาน ความถูกต้องกันแล้วกันเรื่องความรักนะและปัญหาอะไรจะไม่เกิดทั้งนั้นนะคะมาดูใบถัดไปใบที่สามอู้งาน ไพ่เจ็ดไม้เท้าการงานเหนื่อยหน่อยมีปัญหามีงานหลายอย่างให้ทำบางคนทำงานหลายอย่างบางคนหยิบจับงานหลายอย่างเหนื่อยเลยแหละแต่ไพ่ใบนี้หมายความว่าเหนื่อยแต่ผลตอบรับดีเห็นการเงินดีอ่างานมีการขยับขยายความอดทนพยายามสิ่งใดของคุณอยู่จะทำให้คุณไปถึงเป้าหมายโดยเฉพาะเรื่องงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะอู้เด็กถือถ้วยใบที่สี่มีโชคมีดวงจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์กุมารตะไคร่บ้านใครมีตะไคร่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บูชาไว้คุณจะมีโชคได้โชคกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลองดูตะไคร่ว่าใต้ฐานปีผลิตปีสร้างจะนำโชคมาให้คุณนะหรือมีคุณบนบานศาลกล่าวไว้หรือใครไปสักการะไปไหว้ตะไคร่ที่วัดเจดีย์แล้วแบบนะได้ number ได้เลขมาก็อาจจะมีโชคด้วยเช่นกันนะคะมาดูใบสุดท้ายวู้สิบสิบถ้วยหมายถึงความมั่งคั่งความร่ำรวยและความสำเร็จแปลว่าภายในสิบห้าวันนี้หลังจากเห็นคลิปนี้คุณจะมีความร่ำรวยมีโชคลาภมีความสำเร็จเข้ามาหาคุณอย่างมากมายแต่โดดเด่นเรื่องโชคลาภกับการเงินมากๆนะนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วนะคะพลังงานของไพ่ค่อนข้างที่จะดีแต่ระวังเรื่องอารมณ์แล้วก็เรื่องการงานต้องอดทนให้มากนะคะเดี๋ยวจะมีเรื่องดีๆเข้ามาถ้าคุณระมัดระวังเรื่องอารมณ์เรื่องความรักได้ทุกอย่างถือว่าราบรื่นแล้วก็ดีมากๆนะคะเพราะฉะนั้นใครผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้ว พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้คุณโชคดีภายในสิบห้าวันนี้ค่ะและเดี๋ยวเจอกับพี่หมอน้ำหวานในคลิปถัดไปคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนบ๊ายบายค่ะ